สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เข้ามาสองงวดแล้วค่ะงวดนี้สองตัวมีหกแปดหกสองหกห้าเจ็ดหกศูนย์ห้าสองห้าห้าหนึ่งสี่ห้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามศูนย์ศูนย์หกสี่หนึ่งแปดสี่ศูนย์สี่เก้าสี่ค่ะ ต่อมาให้ด้วยใจค่ะสองตัวบนล่างมีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกหกหกเจ็ดหกแปดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเลขปักหลักสิบงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าค่ะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นหกเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมา @ท๊อปค่ะวิ่งให้เด่นแปดสองตัวเก้าแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดห้าแปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ดสามตัวสามสองแปดสองเก้าแปดสามสองเก้าหกสามสองเจ็ดหกสามค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดเก้าสามห้าค่ะงวดนี้สามตัวมีศูนย์แปดหกสองแปดหกสี่แปดหกหกแปดหกแปดแปดหกเก้าแปดหกแปดหกเจ็ดสองตัวแปดหกหกแปดหกเจ็ดเจ็ดหกค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดเก้าห้าสามและเก้าห้าค่ะงวดนี้สองตัวบนล่างมีเก้าหกแปดเก้าแปดหกสามตัวแปดหกเก้าค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งบนให้เด่นแปดค่ะสองตัวแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองสามแปดสามตัวแปดหกห้าแปดหกหกแปดเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาอาจารย์บอลค่ะวิ่งให้เด่นเก้าสองตัวเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกสามตัวหกหกเก้าเก้าหกห้าค่ะ ต่อมาอาจารย์วอนค่ะสามตัวเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเอกมหาชัยค่ะวิ่งบนให้เด่นหกสามตัวแปดหกเก้าสองตัวหกเก้าแปดหกแปดเก้าค่ะ ส่วนวันนี้เข้ามาสามงวดแล้วค่ะงวดนี้มีหกห้าสี่ห้าห้าสี่สามห้าสี่ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าค่ะงวดนี้ให้เด่นหกเด่นสี่ค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะสามตัวมีเจ็ดห้าสองสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดสองห้าสองค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งบนที่เด่นหกค่ะสามตัวเจ็ดหกห้าสองตัวหกห้าหกหกแปดแปดหกหกศูนย์ศูนย์หกค่ะ ต่อมาแอดเคค่ะวิ่งให้เด่นเก้าเด่นแปดสองตัวห้าศูนย์หกศูนย์แปดห้าเก้าสี่สามห้าหกเก้าสามสามสี่สี่สองสี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ